ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนหาวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในวันนี้เนี่ยนะฮะทุกคนครับ คือเกมก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะฮะทุกคนครับ ผมก็มีโค้ดนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแจกตอนที่เกมมันอัปเดตแล้วกันนะครับ เพราะว่าโค้ดอันนี้เนี่ยใส่ไปก็ไม่ได้อะไรนะฮะ ก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยยังไม่แจกนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแจกทีเดียวเนี่ยตอนเกมเปิดเลยก็แล้วกันนะฮะ เออทุกคนอัปเดตนี้เนี่ยคือว่ามันมันอลังการงานสร้างมากเลยนะทุกคน คือเนตรเรนโกคุของเราเลยนะครับ คือ ผมจะเน้นไปทางเนตรเรนโกคุแล้วกัน เพราะว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมันเนตรเรนโกคุอ่ะมันน่าสนใจที่สุดแล้วนะครับ หลักๆเลยอ่ะที่ผมเห็นในการอัปเดตนี้นะครับ มันก็จะมีสไตล์การต่อสู้ใหม่เข้ามานะครับ มันจะเป็นแบบ มันจะอ่ามันจะเป็นเหมือนหมัดล่องหนนะครับ ทุกคนครับ หมัดล่องหนแล้วก็มันตีระยะกลางๆนะฮะกลางๆเนาะเออก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคนครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน bloodline ปรับเปลี่ยน skill อะไรเยอะแยะต่างๆ มากมายเลยนะฮะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันอัปเดตมาเนี่ยผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับว่ามันปรับอะไรบ้างนะฮะทุกคนครับ bloodline ที่ปรับเปลี่ยนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเซนโกมั้งครับทุกคนครับ มีเซนโก มีอ่าชาโดครับทุกคนชาโดก็โดนปรับนะฮะชาโดเนี่ยเหมือนจะโดน buff เนาะ buff skill นะครับ จาก skill ของเขาอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคน skill ของ Shadow มันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ปกติเราล็อกศัตรูได้ใช่ไหม เราอ่ะจะต้องวิ่งไปหาศัตรูนะครับ เพื่อทำการโจมตี แต่ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ย เวลาโดน buff นะ ในอัปเดตหน้านะครับ คือเวลาเราจับศัตรูได้แล้วเนี่ย เงาเนี่ยมันจะพาศัตรูมาหาเราเลยนะฮะทุกคน เราไม่ต้องวิ่งเข้าไปนะครับ อ่า มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็พวกเซนโคอะไรพวกเนี้ยครับ พวก ไคจินก็โดนปรับนะทุกคน โดน buff โดนอะไรเงี้ยครับ เอ่อ สายฟ้าดำก็โดน buff โดนอะไรเหมือนกันเนาะ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติมันปรับแค่นิดเดียวเนี่ย ผมก็จะพูดในสรุปอัปเดตเลย แต่ถ้าไหนมันปรับเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแยกให้ก็แล้วกันนะครับ มาฮะ แล้วก็อันนี้เลยทุกคน เนตรเรนโกคุครับ เนตรเรนโกคุนี่แบบว่า โอ้โห โคตรสุดทุกคน สุดจัดอะคือแบบ อือหือ คืออันเนี้ยของจริง คือแบบ โคตรเท่อะทั้งธรรมดาทั้ง limited นะครับทุกคนครับ คือผมต้องหา limited มาเล่นให้ได้ เอางี้ดีกว่า คือแบบ เท่จัดนะครับทุกคน คือ อืม เท่จริง ทุกคนครับ ทุกคนลองคิดสภาพว่าตอนแรกอะผมบอกว่า เวลาเรากด อ่า มันจะมี ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้า ใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีถึง C เท่าไหร่นะครับ แต่คือประเด็นอะเวลาเปิดโหมดออกมาอย่างเงี้ยทุกคน เออ มัน มันมีเพนออกมาทุกคนครับ มันมีเพนออกมาจากตัวเราอะห้าคนอะ เออ คือแบบว่าเปิดโหมดปุ๊บมันเป็นเพนหกวิถีทันทีเลยนะครับ มันจะมีเพนแบบ เพนนู้นเพนนั้นเพนนี้เนี่ย โอ้โห เด้งขึ้นมาในตัวเราแบบเพียบเลยนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ทุกคนครับว่าเวลาเราเปิดโหมดแล้วเนี่ย เพนมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่เลยครับทุกคนเป็นไงฮะ โอ้โห คือแบบว่า เฮ้ย คือแบบเพนอะเพนหกวิถีอะทุกคน <laughs> พอเปิดโหมดปุ๊บเพนมันเด้งออกมาจากตัวเราแบบ มันเหมือนเป็น companion อะทุกคนครับ เออ เวลา อ่า มัน การเปิดโหมดของเรามันเหมือนเรียก companion ออกมาพร้อมกันห้าหกตัวทุกคน เออ คือแบบ <laughs> เท่เกิน คือแบบว่าอะไรครับเนี่ย เออ ทุกคน แล้วก็มันจะมีนกยักษ์ด้วยนะฮะ มีนกยักษ์ออกมาปล่อยพิษปล่อยระเบิดเนาะ แล้วก็จะมีคาถาอันเนี้ยครับทุกคนครับ วิชาอันเนี้ย เนี่ย ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะว่ามันคือวิชาอะไรนะครับ เดี๋ยวนะ ซี ห้า อ่า ซี ห้า นะครับ คือมันเป็นวิชาที่ในอนิเมะที่นางาโตะเขาอัญเชิญออกมาคืนชีพให้กับทุกคนนะครับ อ่า ประมาณนั้น นี่ มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยทุกคนไอไอคาถาเนี่ยเออแต่ว่ามันจะใหญ่ขึ้นมากเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับอืมอันนี้ต้องมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวตอนอัปเดตเนี่ยผมจะรีบทำคลิปให้เลยก็แล้วกันนะครับ ว่ามันอัปเดตแล้วแบบโอ้โหมันเป็นยังไงบ้างนะฮะอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมสังเกตดูแล้วอ่ะตอนเนี้ยเลเวลมันเหมือนจะฟาร์มได้เพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคนเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เวลาเปิดโหมดแล้วไอ้นี่เด้งด้วยหรอ อี เอ็กซ์ พี เด้งด้วยหรอ เอาดีเปิดโหมดแล้ว อี เอ็กซ์ พี เด้งด้วยว่ะ แล้วก็ทุกคนครับเอ่อเรนโกคุอะเรนโกคุ limited อะโคตรเท่อะทุกคน คือแบบ <laughs> มันเป็นกองทัพ All Star ครับ เอ้ยไม่ใช่กองทัพ Star Wars ทุกคน มันจะมีพวกเจไดนะครับแบบ คือปกติอะเราเราแบบเปิดโหมดใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบ plain ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น limited อะอันเนี้ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า limited อันนี้เนี่ยโคตรแตกต่างกับเอ่อ limited ทั่วไปเลยนะ limited อันนี้เนี่ยเท่มากทุกคนมันเป็นแบบกองทัพ All Star แล้วพอไอ้ skill นกอะ skill นกมันเป็น skill ที่เอายานออกมายิงอะครับทุกคน เออ นั่นแหละแบบมันเท่มากอะคือแบบว่าเอายานอะยานออกมายิงแบบจิ้ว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 แบบในหนังอะถ้าใครเคยดู Star Wars นะครับ คือแบบโอ้โหเท่เท่จริง คือมันมีโยดานะคะไอตัวจิ๋วๆอะโยดามีแบบเจไดอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูนะทุกคน เนี่ยคือแบบเฮ้ยคือมันคือมันเท่จริงอะครับทุกคนครับ <laughs> เห็นไหมเออเท่ไหมเท่ไหม skill ก็เท่นะครับ จากเอ่อจากนกเนี่ย จากนกมันก็เปลี่ยนเป็นยานเนาะทุกคน คือแบบปกติอะเนตรแบบเนตร limited ธรรมดาก็แค่เปลี่ยนสีโหมด เปลี่ยนสี skill นะครับ แต่อันนี้เนี่ยเปลี่ยนโมเดล skill ด้วยนะทุกคน เป็น limited ที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าใครจะซื้อมาไว้น่ะ คือแบบ <laughs> โอ้โห อย่างเท่ครับทุกคน ถ้าใครแบบใครมีนะครับ ตอนอัปเดตแล้วเนี่ย อย่าลืมส่งมาให้พี่รีวิวนะครับ คือมันดีมากอะ คือมันไม่ได้ มันไม่ได้ limited แค่แบบว่าสี skill หรืออะไรยังไงนะครับ แต่แบบมันมัน limited กระทั่งโหมดอะทุกคน แล้วก็โมเดล skill ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นแบบว่ากองทัพ Star Wars แต่แบบเสือกเป็นนกตัวเดิมอะไรอย่างงี้เนาะ เออ มันไม่ใช่นะทุกคน คือแบบอัปเดตนี้เนี่ยก็เป็นอัปเดตอะไรที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวิดีโอที่ผู้พัฒนาเขาปล่อยออกมาเนี่ยตั้งครึ่งชั่วโมงเลยทุกคน เขามีทำการแบบ test skill นั้น skill นี้ให้ดู มีการปรับตรงนั้นปรับตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ คือแบบมันปรับเยอะมากจริงๆครับทุกคน อย่างเช่น สายฟ้าดำเนี่ยก็ปรับเหมือนจะโดนปรับทุก skill เลย ไคจินก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวกกระบวนทงกระบวนท่าด้วยนะ มีพวกแบบ skill คาถาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เน็ตผมก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับในการปรับเปลี่ยนอะไรแบบต่างๆของเขาเลยนะ เออ ก็เยอะมากครับทุกคนเยอะมากในอัปเดตนี้เนี่ย โอเคนะทุกคนฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแค่แบบว่าตื่นเต้นกับเอ่อสปอยเนตเรนโกคุใหม่นะฮะทุกคนครับก็เออมีประมาณนี้เนาะมาพูดคุยกันแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้ายังไงเนี่ยอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับทุกคนครับโอเคนะทุกคนก็คือว่าถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับทุกคนครับ บ๊ายบาย ถ้ายังไงเนี่ยอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนครับ อ่า <laughs> คือแบบเท่จะจัดครับ เท่จะจัด